เวลานมัสการแห่งเทศกาลเพนเทคอสต์
축복된 오순절
ที่บริสุทธิ์รอบบ่ายก็ได้มาถึงครับ
오후 예배 시간이 돌아왔습니다. 우리 호세아서 6장의 말씀을 보면
โฮเชยาบทที่ 6 กล่าวว่า เราสามารถรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้
하나님을 알아야만 성령을 받을 수 있다,
ก็ต่อเมื่อเรารู้จักพระเจ้า
이렇게 말씀해 주셨는데, 우리 요한계시록 22장의 말씀을 보시면
และมีบันทึกอยู่ใน วิวรณ์บทที่ 22 ไม่ใช่หรือครับว่า
성령과 신부께서
พระวิญญาณและเจ้าสาวทรงประทานน้ำแห่งชีวิตแก่มนุษยชาติ
생수를 인류에게 나눠주신다는 말씀이 있지 않습니까? 예.
กล่าวคือ
그렇다면
เมื่อเราเข้าใจ
아버지 하나님뿐만 아니라
ทั้งพระเจ้า พระบิดา
어머니 하나님에 대한 내용도 우리가
และพระเจ้าพระมารดา
잘 이해할 때에
เราก็ จะสามารถได้
이 마지막 성령 시대에 허락된
รับพระพรแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์
성령의 축복을
สำหรับสมัย นี้ได้อย่างสมบูรณ์
우리 모든 인류 인생들이 충만히 또 받으실 수가 있을 것입니다.
ในวันนี้ ขอให้เรามาศึกษาพระ
그래서 오늘
วจนะของพระเจ้า
생명수의 근원 어머니라는 주제를 가지고
ภายใต้หัวข้อ
여러분과 함께
พระมารดาแ หล่งกำเนิดของน้ำแห่งชีวิตด้วยกันครับ
하나님 말씀을 상고해 보도록 하겠습니다.
ก่อนที่จะพูด ถึงน้ำแห่งชีวิต
생명수라고 하니까 물에 대한 문제를 한번
ขอให้เราลองคิดถึงน้ำดูนะ
잠시 생각해 보도록 하겠습니다.
ครับ
우리 사람의 몸을 구성하고 있는
ดังที่ ทุกท่านทราบ 70% ของร่างกายนั้นประกอบไปด้วยน้ำใช่ไหมครับ
70%가 바로 물이라는 것 잘 알고 계시죠? 예.
แต่จะเกิดอะไรขึ้น
그런데 그 중에서 1, 2% 정도가 부족하면
หากสูญเสียน้ำไป 1 หรือ 2%
어떤 현상이 벌어집니까?
เราจะรู้สึก
사람이 굉장한 갈증을 느낍니다.
กระหายน้ำมาก และร่างกายของเรา
그런데 12% 정도가
จะเป็นอย่างไร
우리 몸에서
หากเราสูญเสียน้ำไป 12%
수분이 부족하다. 그렇게 되면 사람이 어찌 된다고 했습니까?
ร่างกายของเรา
그렇게 되면
อาจถึงความตาย ได้
사망에도 이를 수 있다고 합니다.
ผ่านความจริงนี้
이처럼 물이라는 것이
เราสามารถเข้าใจได้ว่าน้ำนั้น
우리의 생명과 얼마나 밀접한 관계가 있고
มีความใกล้ชิดกับชีวิตของเรามากเพียงใด
우리 생명에 얼마나 지대한
และเป็น วัตถุ
영향을 미치는
ที่ส่งผลต่อชีวิตของ
물질인가를
เราอย่าง
쉽게 이해할 수 있지 않습니까?
มาก
네.
เราไม่สามารถดำรง
이렇듯이
ชีวิตได้เลยโดย
물이 없이
ปราศจากน้ำ
살아갈 수가 없습니다.
ดังนั้น
물 그 자체만
จึงไม่เป็นการมากเกินไปที่จะกล่าวว่าน้ำคือชีวิต
생명 그 자체라고 봐도 아닙니다.
เช่นนั้นแล้ว
영적인 세계는 과연
ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณเป็นอย่างไร โลก ของจิตวิญญาณก็ไม่ต่างกัน
영적인 세계도 마찬가지입니다.
ในโลก ของจิตวิญญาณก็เช่นกัน
영적인 세계에 있어서도 생명수가 없더라고 한다면
เราไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยปราศจากน้ำแห่ง
우리는 결단코 살 수가 없습니다.
ชีวิต เราเรียน มาแล้วไม่ใช่หรือครับว่าโลก
육적으로 어떤 세계는
ฝ่ายเนื้อหนังเป็นแบบและเงาของโลกฝ่ายจิตวิญญาณ
영적인 세계의 것의 모형이요 그림자라고 배우지 않았습니까? 예.
สิ่งที่ อยู่บนโลก
지상에 있는 것은 하늘의 것의
เป็นแบบและเงาของสิ่งที่อยู่บนสวรรค์
모형이요 그림자입니다. 그럼 육적인 세계 속에서
เหมือนกับในโลกฝ่ายเนื้อหนัง
우리 생명을
น้ำเป็นสิ่งที่รักษาชีวิตของ เรา
유지시켜주는 것이
หลักการเดียวกันนี้ก็เกิด
물이라는 물질이라면
ขึ้นในโลกฝ่ายวิญญาณเช่นกัน
영적 세계의 것도 마찬가지가 되겠습니다. 예.
การ 70% ของ
70%가
ร่างกายประกอบไป
물로서 구성되어 있다고 합니다.
ด้วยน้ำ ดังนั้น
그러면 물 없으면
หากไม่มีน้ำก็ ไม่มีร่างกาย
아무것도 안 됩니다.
หาก พูดให้ง่ายขึ้น
우리 몸은 쉽게 말하면
ร่างกายของเราคือน้ำครับ
물입니다. 예.
แม้ท่านอาจฟังดูแปลกๆ
몸이 물이라 하니까 좀
แต่เนื่องจาก
이상하게 느껴지긴 합니다.
ร่างกายของเราประกอบด้วยน้ำถึง 70% จึงไม่
70%가 전부 물로서 구성되어 있으니까 그 얘기해도 과언이 아니지 않습니까?
เกินไป ที่จะกล่าวว่า ร่างกายคือน้ำไม่ใช่หรือครับ เมื่อร่างกายสูญเสียน้ำเพียง1
1%가 부족해도
หรือ
갈증을 느끼고
2% เราจะรู้สึกกระหาย
12%가 부족하면
และหากสูญเสีย
생명에 지대한 어떤 영향이 생깁니다.
12% ชีวิตของเราก็จะถึงขั้นอันตราย
그렇다면
เช่นนั้นแล้วผู้ใดประทานน้ำแห่งชีวิตที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ
이렇게 중요한 영적인 생명수는 누가 우리에게 허락하실까?
วันนี้
이 내용을 알고 넘어갈 수 있는
เราต้องเข้าใจถึง เรื่องนี้
우리가 되어야 되겠습니다. 그래서 오늘
นี่จึงเป็นเหตุผลที่หัวข้อคำเทศนาของวันนี้คือ
생명수의 근원 어머니라는 주제입니다.
พระมารดา แหล่งกำเนิดของน้ำแห่งชีวิต
누가 과연 우리에게 이와 같이 중요한
ใครจะประทานน้ำแห่งชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่สำคัญนี้แก่เรา
영적인 생명수를 허락하실까?
ขอให้เราไปพิจารณาพระวจนะในวิวรณ์บทที่
요한계시록 22장 말씀입니다.
22 ด้วยกัน
계시록 22장 17절의 말씀
วิวรณ์บทที่ 22 ข้อที่ 17 ครับ
함께 보도록 하겠습니다.
พระวิญญาณและเจ้าสาวตรัสว่าเชิญมาเถิด
성령과 신부가 말씀하시기를 오라 하시는데
และให้ผู้ที่ได้ยินคำกล่าวว่าเชิญมาเถิด
듣는 자도 오라 할 것이요
และให้ ผู้ที่กระหายเข้ามา
목마른 자도 올 것이요
ผู้ใดมีใจปรารถนา
또 원하는 자는
ก็ให้ผู้นั้นมารับอะไรครับ
값없이 뭘 받으라고요?
มารับน้ำแห่ง ชีวิต
생명수를 받으라 하시더라.
โดยไม่ต้องเสียอะไรเลย ไม่ มากเกินไปที่จะกล่าวว่าประเด็นที่สำคัญที่สุดถูกบันทึกไว้ในวิวรณ์บทที่
가장 중요한 어떤 내용이 요한계시록 22장 17절에 언급했다 해도 과언이 아니겠습니다.
22 ข้อที่ 17 มีเพียงใครกับใครเท่านั้นครับ
이 생명수를 오직
ที่จะประทานน้ำแห่งชีวิต
누구와 누구가 주신다고 했습니까?
มีกล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า
성령과 신부께서 생명수를
พระวิญญาณและเจ้าสาวจะทรงประทานน้ำแห่งชีวิต
줄 테니까 온 인류 인생들아 다 성령과
มนุษยชาติจึงต้องเข้ามาสู่พระองค์ทั้งสอง
신부에게 오라고 이렇게 분명히 말씀을 주셨습니다.
เราจึงต้องเข้าใจก่อนว่าพ
그렇다면 우리가 이 먼저
ระวิญญาณและเจ้าสาวคือใคร
성령이 누구신지 신부가 누구신지를 알아야만
เมื่อนั้น เราก็จะสามารถไปสู่พระวิญญาณและ
성령과 신부에게 나아갈 수 있지 않겠습니까?
เจ้าสาวได้ไม่ใช่หรือครับ ตามหลักตรีเอกานุ
삼위의 개념으로 바라보게 되면
ภาพ พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรง
성부, 성자, 성령은
เป็นพระเจ้าองค์เดียวกัน
일체라 말했다.
ดังนั้นเพื่อเข้าใจพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ต้อง
성령을 이해하려면 성부와 성자를 이해하면 되지 않겠습니까?
เข้าใจพระบิดาและพระบุตรก่อน
그럼 성령은
แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์คือใคร
누구를 가리키는가?
พระบิดา
성부, 성자, 성령은
พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์หมายถึงพระเจ้าในฉายาของผู้ชาย
남성성은 하나님을 가리킨다면
คือพระเจ้าพระบิดา
아버지 하나님 아니겠습니까? 아버지 하나님과
พระเจ้าพระบิดา และใครครับ
누가요?
เจ้า สาวของบิดาคือ
아버지의 신부가 누군가 이거는
ใคร แม้แต่เด็กนักเรียนประถม
초등학생들에게도 봐도 다 알고
และเด็กอนุบาลก็รู้คำตอบของ
유치원생에게도
คำถามนี้ครับ
물어봐도 다
หากถาม ว่าเจ้า
우리 아빠 신부가 누구냐?
สาวของพ่อคือใคร
우리 엄마요.
เด็กๆก็จะตอบได้ทันทีว่าแม่ครับ
다 알게
พระ วิญญาณและเจ้าสาว
성령과 신부, 즉
คือพระบิดาและพระมารดา
아버지 하나님과 어머니 하나님께서
ทรงประทานสิ่งใดแก่มนุษยชาติครับ
우리 모든 인류 인생들에게 뭘 베푸신다고요?
พระองค์ตรัสว่า
생명수를
จงมารับน้ำแห่งชีวิต
받으러 오라 이렇게 이야기했습니다.
ท่ามกลาง วัตถุมากมายในแผ่นดิน
하나님께서는 이 땅에 있는 수많은 물질들 가운데 왜 하필이면
โลก ทำไมพระเจ้าทรงเลือก น้ำ
이라는 이와 같은 물질을 가지고
เพื่อใช้ในการนำมนุษยชาติทั้งหลาย
우리 인생들을 전부 생명의 길로 이와 같이 인도하시고자 하셨을까?
ไปสู่ หนทางแห่ง ชีวิต ก็เพราะบทบาทหน้าที่
물이 가지고 있는 그 역할과
และประสิทธิภาพของน้ำนั้น
효능이 너무나도
มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับชีวิต
우리의 그 생명과
ของเราครับ
밀접한 관계에 있기 때문이었습니다. 좀 전에도
ดังที่ผมกล่าวเมื่อ สักครู่นี้
이렇게 말씀을 드렸던 것처럼 우리 사람의 몸이
70% ของร่างกายนั้นประกอบไปด้วย
70%가 물로서 구성이 되어 있고
น้ำ หากเราสูญเสียเพียง 1 หรือ 2% ก็จะรู้สึกกระหายน้ำมาก
1, 2%만 부족하더라도 심한 갈증을 느끼고 12%가 부족하면
และหากสูญเสียน้ำไป 12%
생명의 위협이 오게 되는 이와 같은 그
ชีวิตของเราอาจ ถึงขั้นอันตราย
물질이 바로 물이라고 하니까 영적인 상태에서도
น้ำแห่งชีวิตก็ส่งผลต่อชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณในลักษณะเดียวกัน
이 생명수는 바로 그와 같은 역할을 하게 된 것입니다. 그런데
เมื่อเรารู้สึกกระหายน้ำฝ่ายจิต
우리 인생에
วิญญาณ
영적인 어떤 갈증을 느낀다면
เราต้องไปแสวงหาผู้ใด
누구를 찾아가야 되겠습니까? 예, 오직
เราต้องแสวงหาพระเจ้าพระบิดาแ
성령과 신부 되신
ละพระเจ้าพระมารดาผู้ทรง
아버지 하나님, 어머니 하나님을 우리가
เป็นพระวิญญาณและเจ้า
찾아야 되겠고
สาว
아버지 하나님, 어머니 하나님을
และต้องพบกับพระองค์ทั้ง สอง
만나야지만 되겠습니다. 근데 세상 모든 교회는
อย่างไรก็ดี คริสตจักรในทั่วโลกกลับไม่มีความเชื่อใน
이 신부에 대한
เจ้าสาว
믿음을 갖지 못하고 있습니다. 신부에 대한 믿음을 갖지 못하니까
เพราะพวก เขาไม่เชื่อในเจ้าสาว
정작
พวกเขาจึงไม่ สามารถได้รับน้ำ
하나님께서 우리에게 허락해 주신
แห่งชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่พระเจ้าทรงประทานแก่
영적인 어떤 생명수를
เรา
받을 수 없는 이런
น่าเศร้าเพียงใด
안타까운 가운데 있습니다.
เวลานี้ขอให้เรามาใช้เวลาศึกษาพระวจนะเกี่ยวกับเจ้าสาวโดยผ่าน
그래서 오늘 여러분과 더불어서 이 신부에 대한 비밀을
วิวรณ์บทที่
21장에서 한번 찾아가보도록 하겠습니다.
11 ด้วยกัน วิวรณ์บทที่
요한계시록 21장입니다.
11
9절의 가르침을 함께 보시겠습니다.
ข้อที่ 9 ครับ
일곱 개의 점을 가지고
ทูตสวรรค์องค์ หนึ่งในบรรดาทูต สวรรค์ 7 องค์ที่ถือขัน
마지막 일곱 재앙을 담은
7 ใบอันเต็มด้วยภัยพิบัติ
일곱 천사 중 하나가 나와 내게 말하여 가로되
สุดท้ายทั้ง7 ประการนั้น ได้พูดกับข้าพเจ้า
이리 오라,
ว่าเชิญมานี่เถิดข้าพเจ้าจะให้ท่านดูใคร
내가 신부 곧 누구를요?
ครับจะให้ท่านดูเจ้าสาวที่เป็นมเหสีของพระเมสสโปดก
어린 양의 아내를 보이리라 하였습니다. 여기서 어린 양은
สอดคล้องกับยอห์นบทที่ 1 ข้อที่
요한복음 1장 29절의 말씀을 보면 누구를 가리켰습니까?
19 พระเมสสโปดกในที่ นี้หมายถึงผู้ใดครับ พระเยซู ถูกเปรียบเป็นพระเมสสโปดก
예수님이 바로 성경에서
ในพระคัมภีร์
어린 양으로 비유되어 있습니다. 내가 신부
มีกล่าวไว้ว่า
곧
ข้าพเจ้า จะให้ท่านดูเจ้า
어린 양의 아내를 내게 보이리라.
สาวที่เป็นมเหสีของพระเมสสโปดก วิวรณ์บทที่
요한계시록 22장 17절의 말씀과
22 ข้อที่ 17 กับวิวรณ์บทที่ 11 ข้อที่
요한계시록 21장 9절의 말씀은 동일한 말씀입니다.
9 นั้นมีความหมายเดียวกันครับ
어린 양과
พระเมสสโปดกและเจ้าสาว
어린 양의 신부,
พระวิญญาณและ
또 성령과 신부,
เจ้าสาว แม้ใช้คำอธิบายที่แตกต่างกันแต่ทั้งสองก็หมายถึงพระเจ้าพระบิดาและใครครับ
용어를 표현만 달리했을 뿐 똑같은 아버지 하나님과 누굽니까? 어머니 하나님이십니다.
พระเจ้าพระมารดา ข้าพเจ้าจะให้ท่าน
내가 신부 곧
ดูเจ้าสาวที่เป็น
어린 양의 아내를
มเหสีของพระเมสสโปดก
내게 보이리라 하고
ข้อที่ 10 ครับ
10절입니다.
ท่านได้ นำข้าพเจ้าโดยพระวิญญาณขึ้นไปบนภูเขาสูงใหญ่
성령으로 나를 데리고 크고 높은 산에 올라가
และได้สำแดง
하나님께로부터 하늘에서 내려오는
ให้ข้าพเจ้าเห็นอะไรครับ
무엇을 보여주었다고요?
นครบริสุทธิ์คือเยรูซาเล็ม
거룩한 성
ซึ่งกำลังลอยลงมาจากสวรรค์และจากพระเจ้า
예루살렘을 보이리라 하셨습니다. 천사가 약속하기를
ทูตสวรรค์สัญญาว่า
누구를 보여주겠다고 약속했습니까?
จะให้ยอห์นเห็นใครครับ เขา สัญญาว่าจะให้ยอห์นเห็น
여기에서 보니까 분명히
เจ้าสาวที่เป็นมเหสีของพระเมสส
어린 양의 신부 곧 어린 양의 아내를 내가 보여주겠다 하고는
โปดก แต่กลับ สำแดงให้เห็นนครบริสุทธิ์คือเยรูซาเล็ม
요한계시록 예루살렘을 보여주었습니다.
ทูตสวรรค์ส่งนิมิตแก่ยอห์น
하나님의 뜻을 받들어서 요한에게
ตามพระทัยของพระเจ้า
계시를 전달하는
ฉะนั้น
천사가 말이죠.
การที่ทูตสวรรค์สำแดงให้เห็นเยรูซาเล็มทั้งที่สัญญาว่าจะให้เห็นมเหสี
그러면 천사가 어린 아내를 보이겠다 하고
ของพระเมสสโปดกนั้น
예루살렘을 보여줄 때는
ก็ต้องมีความหมายที่สำคัญมากเป็นแน่ใช่ไหมครับ
중요한 의미가 담겨 있지 않습니까? 자, 이 예루살렘이
เยรูซาเล็มเป็นสัญลักษณ์แทนอะไร
무엇을 상징하고 무엇을
ทูตสวรรค์ต้องการ เปิดเผยสิ่งใดโดยสำแดงให้เห็นนครบริสุทธิ์เยรูซาเล็ม
나타내기 위해서 예루살렘이라는 이 거룩한 성을 보여주었을까? 우리 상대한 말씀을
ขอให้เราไปพิจารณาพระวจนะที่เป็นคู่กัน
갈라디아서 4장에서 확인해 보도록 하죠.
ในกาลาเทียบทที่ 4 กาลาเทียบทที่
갈라디아서 4장
4 ข้อที่ 16 ครับ
26절의 말씀 함께 보겠습니다.
แต่ว่าเยรูซาเล็ม
오직
ซึ่งอยู่เบื้องบนนั้น
위에 있는 예루살렘은 좀 전에 어린 하나님의 신부를 보여주겠다고 예언한 것이
พระวจนะก่อนหน้าแสดงให้เราเข้าใจว่าเจ้า สาวหรือมเหสี ของพระเมสสโปดกคือ
하늘에서 내려오는 예루살렘을 보였다고 했습니다.
เยรูซาเล็ม ที่ลอยลงมาจากสวรรค์แต่ ในกาลาเทียบทที่
갈라디아 4장 26절에는
4 ข้อที่ 16 กล่าวว่า
위에 있는 예루살렘, 즉 하늘에 있는 예루살렘은
เยรูซาเล็มซึ่งอยู่เบื้องบนซึ่งอยู่บนสวรรค์นั้นเป็นไทยเป็นใครครับ
자기 아내 곧 누구였다고요?
เป็นมารดาของเราทั้งหลาย
우리 어머니. 결국
สรุปคือ
신부인
เจ้าสาว ที่เป็นมเหสีของพระเมสสโปดกคือใครครับ
어린 양의 누구를 뜻한다는 이야기입니까?
พระองค์ทรงเป็นมารดาของเราทั้งหลายครับ
우리 어머니를
พระวิญญาณ และเจ้าสาวล่ะ
성령과 신부를 뜻해서 결국
ครับ หมายถึงพระวิญญาณกับใคร
성령과 누가 우리에게 생명수를
จะทรงประทานน้ำแห่งชีวิตแก่เราครับ คำตอบคือพระเจ้าพระบิดาและพระเจ้าพระมารดา
즉 아버지 하나님과 어머니 하나님께서
พระคัมภีร์เป็นพยานว่านอกจากพระบิดาแ
모든 기록의 증거에서 오직
ละพระมารดาแล้ว
생명수를 주실 수 있는 분은
ไม่มีผู้ใดที่
아버지 하나님과
สามารถประทานน้ำแห่งชีวิตแก่
어머니 하나님 외에는 성경에 증거된 바가 없습니다.
มนุษยชาติได้ ผู้ใดก็ตามที่กระหาย
영혼의 갈증을 느끼게 된다면
น้ำฝ่ายจิตวิญญาณต้องไปแสวงหา
찾아가야 할 곳이 바로 어디입니까?
ผู้ใดครับ ต้องแสวงหาพระวิญญาณ
성령과
และเจ้าสาว
신부를 찾아야 되겠습니다.
กล่าว คือต้องแสวงหาพระบิดาและพระมารดาครับ
즉 아버지 하나님과 어머니 하나님을 찾아야 되겠습니다.
เราไม่ควรจะหลง
엉뚱하게
ทางอยู่ในที่อื่น
다른 곳으로 우리가 향해서는 안 됩니다.
แต่ต้องไปหาใครครับ
누구에게 가야 됩니까?
พระวิญญาณและเจ้าสาว
성령과
พวกเราควรจะต้องดำรงชีวิตให้สอดคล้อง
성경에서 예언한 그대로 예언대로의 삶을
กับคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์
살 수 있는 우리가 되어야 되겠습니다.
วันนี้เป็นเทศกาลเพนเท
오늘이 오순절
คอสต์ที่จะรับพระ
성령 받는
วิญญาณบริสุทธิ์ใช่ไหมครับ
거룩한 절기 아니겠습니까?
ในเทศกาลนี้
성령 받는 이 절기에는
เราจะได้รับพลังแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์
성령이신
ได้
아버지 하나님, 어머니 하나님으로 우리가
ก็ต่อเมื่อ เราไปสู่พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงเป็นพระวิญญาณ
나아갔을 때 하나님으로부터
และพระเจ้า
성령의 그 권능과 그 역사하심을
พระมารดาแล้วเท่านั้น มิใช่หรือ ครับ
받을 수 있지 않겠습니까? 예.
ตามกา ลาเทียบทที่
갈라디아 4장에 보니까
4 เพื่อสำเร็จการงานนี้
이 모든 일들을 이루기 위해서는 반드시 찾아야 될
ทั้งหมด เราต้องแสวงหาพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์
존재가 하나님 아버지요. 또 누구라고요?
และใครอีกครับ พระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์ครับเยรูซาเล็มซึ่งอยู่เบื้องบนนั้นเป็นไทย
하늘의 어머니죠. 위에 있는 예루살렘은 자유잖아요.
ทูตสวรรค์ไม่ได้
신부를 보이겠다 하고 천사가
โกหกว่าจะให้ท่านดูเจ้าสาวและสำแดงให้เห็นเยรูซาเล็มอย่างผิดๆแต่อย่างใด
거짓되게 예루살렘을 보인 게 아니에요. 예루살렘이 무엇을 의미하고 무엇을
เยรูซาเล็มหมายถึงอะไรและเราต้องแสวงหาผู้ใด
우리가 또 찾아야 되는가를
พระเจ้าทรงเก็บคำ
분명히
ตอบไว้ใน
알려주기 위해서 이미 갈라디아 4장에
กาลาเทียบท ที่ 4 และทำให้เราเข้าใจอย่าง
그 대답을
ชัดเจน
정리해 두시고
ถึง เยรูซาเล็ม
사도 요한을 통해서
ที่อัครทูตยอห์นได้แลเห็น
예루살렘을 보여주시게 된 것입니다.
พระคัมภีร์กล่าวว่า
그 예루살렘은 자유자니
เยรูซาเล็มซึ่งอยู่เบื้องบนนั้นเป็น
우리
ไทยเป็นมารดาของเราทั้ง
어머니라고 성경은 그렇게 말씀하고 있습니다.
หลาย
그렇다면
ดังที่บรรดาผู้เผยพระวจนะ
예루살렘 어머니에 대해서
ได้พยากรณ์ไว้เกี่ยวกับพระมารดาเยรูซาเล็ม
성경과 선지자들의 예언한 바대로
ขอให้เรามายืนยัน
어머니께로부터 흘러나오는 생수가
โดยผ่านเสคาริยาด้วยกันว่า
과연 어떤 위력을
น้ำพุที่ไหลออกมาจากพระมารดานั้น
힘을 지니고 스가랴
มีพลังวิเศษอะไร
14장을 통해서 한 번 더 확인해 보도록 합시다.
วิวรณ์บทที่ 12 ข้อที่
요한계시록 22장 17절에는
17 บันทึกไว้ว่า
생명수를 성령과 신부께서 주신다 이렇게 표현이 되어 있는데
พระวิญญาณและเจ้าสาวทรงประทานน้ำ แห่งชีวิต ขอให้เราไปดูใน
스가랴 우리 14장을 한번 찾아보도록 합시다.
เศคาริยา บทที่ 14 ด้วยกัน เศคาริยาบทที่
스가랴 14장 7절에 말씀하시면
14 ข้อที่ 7 ครับ จะมีแต่วัน
여호와여 아시는 한 날이 있으리니
พระเจ้าทรงทราบ ไม่ใช่วันสลับคืน
낮도 아니요 밤도 아니라 어두워 밖에 빛이 있으리로다.
แต่เวลาเย็นจะมีแสงสว่าง ในวันนั้นน้ำพุในที่นี้
그날에 생수가, 즉 생명수를 줄여서
หมายถึงน้ำแห่งชีวิตครับ
생수라고 표현했죠.
ในวันนั้น
그날의 생수가
น้ำพุจะไหลออกมาจากที่ไหนครับ
어디에서 솟아난다고요?
จะไหลออกจากเยรูซาเล็ม
예루살렘에서 솟아난다.
เยรูซาเล็ม เป็นสัญลักษณ์แทนผู้ใดนะครับ
예루살렘은 어디를 뜻한다고 했습니까? 예.
แต่ว่าเยรูซาเล็มซึ่งอยู่
예루살렘은 가리키면 우리
เบื้องบนนั้นเป็นไทยเป็นใครครับเป็น
누구라고요? 우리 어머니라고 했습니다.
มารดาของเราทั้งหลาย
결국
สรุปคือ
생명수가
แหล่งกำเนิดของน้ำแห่งชีวิตนั้น
솟아나는 생수의 그 근원지는 다름 아닌
ไม่ได้เป็นผู้อื่นนอกจากพระมารดาเยรูซาเล็ม
예루살렘 어머니라고 표현했습니다. 그날의 생수가
ในวันนั้นน้ำพุจะไหลออกจากเยรูซาเล็มครึ่งหนึ่งจะไหลไป
예루살렘에서 솟아나서
สู่ทะเลด้านตะวันออก
절반은 동해로 절반은 서해로 흐를 것이라.
และครึ่งหนึ่งจะไหลไปสู่ทะเล ด้านตะวันตกในฤดูร้อนก็จะไหลเรื่อยไปดังในฤดูหนาว
여러분들께
เพราะพระมารดาเยรูซาเล็มทรงเป็นแหล่งกำเนิดของน้ำแห่งชีวิต
생수의 근원이 예루살렘 어머니시고 모든 인류의 생명이
เมื่อมนุษยชาติรู้สึก กระหายน้ำฝ่าย
영적인 그 갈증을 느낄 때
จิตวิญญาณ
그럴 때 누구를 찾아가고
พวกเขาก็ต้องไปหาผู้ใดครับ พวกเขาต้องไปหาพระวิญญาณและเจ้าสาวครับ
성령과 신부에게로 오라고 했습니다.
ในวันนี้ฝ่ายเราต้องเข้าใจอย่างสมบูรณ์ว่า
오늘날 왜 하나님을 알아야만 너희들이
ทำไมเราต้องรู้จักพระเจ้า
충분히 깨달았고 하셨는지
เพื่อรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ฝน
그 내용을 충분히 알고
ชุกที่ปลายฤดู
아버지 하나님,
และมนุษยชาติทั่วโลก
어머니 하나님께서
ก็ต้องกลับมาสู่ซิโอน
영혼의
สถานที่ที่พระบิดาและพระมารดา
모든 갈증을 채워주기 위해서 부어주시고
ทรงดับความ กระหายน้ำฝ่ายจิตวิญญาณ
입도한 곳이 시온으로 모두가 돌아와야 되겠습니다. 먼저 우리는 지금 돌아와 있습니다만
แม้พวกเราอยู่ ในซิโอนก่อนคนอื่นแล้ว แต่ยังมีพี่น้องชายพี่น้องสาว
아직도 하늘 아버지 하나님께서 찾고 계신
ที่พระบิดาและพระมารดาทรง
귀한
กำลังตามหาอยู่
형제 자매들이 있습니다.
เราต้องรีบประกาศแก่พวกเขา
그들에게도 속히 또 알려야 되겠죠.
ด้วย
그래서
โดยผ่านเทศกาลเพนเท
이 성령 강림 오순절절
คอสต์หรือเทศกาลอยู่เพิง
또
คือวันที่เราจะรับพระวิญญาณบริสุทธิ์
초막절을 통해서 우리가 사마리아 땅끝까지
ขอให้เราไม่เพียงประกาศสัจธรรมเกี่ยวกับพระบิดาเท่านั้น
이 복음을 전파하는 그 역사에
แต่เกี่ยวกับ พระมารดาด้วยไปสู่สมาเรี
아버지의 전파뿐 아니라
ยและที่สุดปลายแผ่นดินโลก
하늘 어머니에 대한 증언도 은혜롭게 다 전해서
น้ำพุแห่งชีวิตอยู่ที่นี่
세계 여기에 있으니까
โปรดมาดับกระหายน้ำฝ่ายจิตวิญญาณเถิด
여기 와서 마음껏 영혼의 그 갈함을
ฝ่ายเราต้องทำหน้าที่
채우시고 하고
นำทางผู้คนโดยกล่าวเช่นนี้มิใช่หรือ
안내하는 그 역할을 여러분들이
ครับ
해야 되지 않겠습니까? 그래서
นี่จึงเป็น เหตุผล
생수의 근원지 발원지가 바로
ที่ผู้เผยพระวจนะเสคาริยาเป็นพยานไว้
예루살렘
อย่างชัดเจนว่าแหล่ง
어머니였다는 사실을
กำเนิดของน้ำแห่งชีวิตคือพระมารดาเยรูซาเล็ม
스가랴 선지자는 우리에게 분명히 증언하고 있습니다.
ลำดับต่อไป
자, 그렇다면 이 생명수가
ขอให้เรามาพิจารณาเอเสเคียลบทที่
과연 이 세상에 어느 정도의 영향력과 어느 정도의
47 เพื่อดูว่า น้ำแห่งชีวิตมี อิทธิพลและอานุภาพมากเพียงใดในแผ่นดินโลก
위력을 가지고 있는가? 에스겔 우리 47장 한 말씀 더 찾아보도록 합시다.
นี้ เอเสเคียลบทที่
47장 1절의 말씀 보시면
47 ข้อ ที่ 1 ครับ แล้ว ท่านก็นำข้าพเจ้ากลับมาที่ประตูพระวิหาร
그가 나를 데리고 전문에 이르시되,
และดูเถิด
여기서 전이라는 것은
มีน้ำไหลออกมาจากใต้ธรณีประตูพระ
성전이죠.
วิหารตรงไปทางทิศตะวันออกเพราะพระวิหาร
성전문에 이르시니 전의 전면이
หันหน้าไปทางทิศตะวันออก
동으로 향하여 있는데 그 문지방 밑에 물이 나와서
และน้ำไหลลงมาจากข้างล่างปลายใต้ ของธรณีประตูพระวิหาร
동으로 흐르다가 정우편
ทิศใต้ของ แท่นบูชา
제단 편으로 흘러내리더라.
แล้วท่านจึงนำ
그가 또 나를 데리고 북문으로 나가서 바깥문으로 말미암아
ข้าพเจ้าออกมาทางประตูเหนือ และนำข้าพเจ้าอ้อมไปภายนอกถึงประตูชั้นนอกซึ่ง
동향은 바깥문에 이르시니 본즉
หันหน้าไปทางตะวันออก
물이 그 우편에서 서리에 나오더라.
และน้ำนั้นออกมาทางด้านใต้ ชายผู้นั้นได้เดินไป
그 사람이
ทางตะวันออกมีเชือก
손에 줄을 잡고
วัดอยู่ในมือ
동으로 나아가며
ท่านวัด ได้ 1,000 ศอก
1,000척을 측량한 후에
แล้วนำ ข้าพเจ้าลุยน้ำไปและน้ำลึกเพียง
나로 건물을 건너게 하시니 물이 발목에 오르더니
ตาตุ่ม แล้วท่านก็วัดได้อีก
또다시 1,000척을 측량하고
1,000 แล้วนำ ข้าพเจ้าลุยน้ำ
나로 물을 건너게 하시니
ไป และน้ำลึกถึง
물이 무릎에 오르고
เข่า แล้วท่านก็วัดได้อีก
다시 1,000척을 측량하고 나로 물을 건너게 하시니
1,000 แล้วนำข้าพเจ้า ลุยน้ำไป น้ำนั้นลึกเพียงเอว
물이 허리에 오르고 다시 1,000척을 측량하시니 물이 내가 건너지 못할
แล้วท่านก็วัดได้อีก 1,000 และ กลายเป็นแม่น้ำที่ ข้าพเจ้าลุยข้ามไม่ได้
강이 되니라. 그 물이 창일하여
เพราะน้ำนั้นขึ้นแล้วลึกพอที่จะว่ายได้เป็น
헤엄을 하고 사람이 능히 건너지 못할 강이라.
แม่น้ำที่ลุยข้ามไม่ได้
그가 내게 이르시되
และท่านพูดกับข้าพเจ้าว่า
인자야,
บุตรแห่ง มนุษย์เอ๋ยเ
네가 이것을 보았느냐 하시고
จ้าเห็นสิ่งนี้หรือ
나로 인도하여
แล้วท่านก็พา ข้าพเจ้ากลับมาตามฝั่งแม่น้ำ
강가로 돌아가게 하시기로 내가 돌아간즉
ขณะเมื่อข้าพเจ้ากลับดูเถิดข้าพเจ้าเห็น
강 좌우에
ต้นไม้มากมายอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำทั้ง
나무가 심히 많더라.
สองฟาก
그가 내게 이르시되
และท่านพูดกับข้าพเจ้า
이 물이 동쪽으로 향하여 흘러
ว่า น้ำนี้ไหลตรงไปทางท้องถิ่นตะวันออก
아라바로 내려가서 바다에 이르리라.
และไหลลงไปถึงอาราบา
이 흘러내리는 물로
และ เมื่อน้ำไหลออกมานั้นไปถึงน้ำทะเลเกิดอะไรขึ้นกับน้ำนั้นครับ
그 바닷물이 어떻게 된다고요?
น้ำนั้นก็กลับจืดดี
소성함을 얻을지라 그랬습니다. 자, 그렇다면 여기서 이 강물은
ชื่อของ แม่น้ำ ในที่นี้คือ อะไรครับ
무슨 이름을 지닌 강입니까? 하나님의 그 성전에서부터 솟아난 이 물은
วิวรณ์บทที่ 22 เรียก น้ำที่ไหลออกมาจากพระวิหารของพระเจ้านี้ว่า
요한계시록 22장에는
แม่น้ำ แห่งชีวิต
생명수의 강이라고 이렇게 표현하고 있습니다.
ข้อที่ 9 ครับ
9절입니다. 이 강물이 이르는 곳마다
แม่น้ำนั้น ไปถึงที่ไหน สัตว์มีชีวิตที่อยู่กันเป็นฝูง
번성하는 모든
ก็จะเป็น อย่างไรครับ
생물이 어떻게 된다고요? 예, 모든 생물이 살고 그 강물이 흘러들어가기만 하면
จะ มีชีวิตได้ แม่น้ำนั้นไหลไปถึงที่ไหน น้ำแห่งชีวิตถูกส่งไปถึงที่ไหน
생명수가 전해지기만 하면
ทุกสิ่งก็มีชีวิต
전부 살아나고 또 고기가 심히 많으리니 이 물이 흘러들어가므로
และที่นั่นมีปลามากมาย เพราะว่าน้ำนี้ไปถึงที่นั่น น้ำทะเลก็จืด
바닷물이 소성함을 얻겠고
เพราะฉะนั้น
이 강이 이르는 각처에
แม่น้ำไปถึงไหน
모든 것이
ทุกสิ่งก็มีชีวิต
살 것이라 하고 있습니다.
แม้กระทั่งทะเลที่ตายไปแล้ว
죽어있던 바다조차도
ก็กลับฟื้นคืน
생명을 얻고 다시금 모든 생명체가
และสิ่งมีชีวิตทุกชนิดก็มีชีวิต
살아나니 이 강의 이름은
แม่น้ำนี้จึงควรจะ ถูกเรียกว่าแม่น้ำแห่งชีวิตใช่ไหม
그야말로 무슨 강입니까?
ครับ
생명수의 강입니다. 예. 10절의 말씀 계속 봅니다.
ดูต่อในข้อที่ 10 ครับ
또 이 강가에 어부가 설 것이니
ชาวประมงก็ ยืนอยู่ที่ข้างทะเลจากเอนเกดีถึงเอนเอกลาอิม
엔게디에서부터 에네글라임까지 그물 치는 곳이 될 것이고
จะเป็นที่สำหรับตากอวน
그 고기가 각기 종류를 따라
ปลาใน ที่นั่นมีหลายชนิด
큰 바다의 고기같이
เหมือนปลาในทะเลใหญ่
심히 많으려니와
แต่ที่เป็นบึง
그 진판과 갯벌은
และหนองน้ำจะไม่จืดต้องทิ้งไว้ให้เป็นเกลือ
소성되지 못하고 소금 땅이 될 것이니
ตามฝั่งทั้งสองฟากแม่น้ำ
강 좌우에 각종
มีต้นไม้ทุกชนิดที่ใช้
먹을 실과나무가 자라서
เป็นอาหาร ใบของมันจะไม่
그 잎이 시들지 아니하며
เหี่ยว และผลของ มันจะไม่วาย
실과가 끊기지 아니하며
แต่จะเกิดผลใหม่ทุกเดือน
달마다 새 실과를 맺으리니 그 물이
น้ำนั้นไหลมาจากที่ไหนครับ
어디로부터 나옴이라고요?
สถานที่ที่เป็นสัญลักษณ์แทนพระเจ้าคือสถานนมัสการ
거룩한 우리 하나님을 상징하는 곳이
กับอภิสุทธิสถานใช่ไหมครับ
바로 성소 지성소지요. 예, 그 물이 성소로 말미암아 나옵니다.
เพราะว่าน้ำสำหรับ ต้นไม้นั้นไหลจากสถานนมัสการผลไม้นั้นใช้เป็นอาหาร
그 실과는 먹을 만하고 그 이삭이는
และใบก็ใช้เป็นยา
약재료가 되더라 했습니다. 나중에 또
โอกาสหน้าเรา ควรจะศึกษาเกี่ยวกับสถานนมัสการให้มากขึ้น
성소 문제에 대한 공부를 해야 되겠습니다. 성소와 지성소도
สถานนมัสการหรือศักดิ์สิทธิสถานกับอภิสุทธิสถานนั้นเป็นสัญลักษณ์
하늘아버지, 하늘어머니를 상징적으로
แทนพระบิดา
표현해 놓은 귀한 내용입니다.
และพระมารดา วิวรณ์บท ที่ 22 กล่าวว่า
하늘아버지, 하늘어머니 때문에도
น้ำที่ไหลมาจากพระบิดา
우리에게 알려주시는 물이
และพระมารดาคือน้ำแห่งชีวิต
요한계시록 22장에도 생명수라고 이렇게 말씀합니다.
เสคาริยาบทที่ 14 กล่าวว่า
스가랴 14장에도
น้ำพุจะไหลออกจากเยรูซาเล็ม
생수가 예루살렘에서 솟아난다고 이렇게
และกาลาเทียบทที่ 4 กล่าวว่า
분명히 말씀했고, 갈라디아 4장에 보니까
เยรูซาเล็ม ซึ่งอยู่เบื้องบนนั้นเป็นไทยเป็นมารดาของเราทั้ง
예루살렘은 자유자니 우리 어머니라고 했습니다.
หลาย
결국 하늘 어머니께로부터 흘러내리는 이 생명수가
น้ำแห่งชีวิตที่มาจาก พระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์นั้น
바로 이
ไหลลงไปสู่ทะเลที่เป็นสัญลักษณ์แทนแผ่นดินโลก
모든 세계를 구성하는 바다로 흘러들어가더라고 했는데, 우리 바다라고 하는 것은
ตาม วิวรณ์บทที่ 17 แล้ว
계시록
ทะเลหมายถึงสังคมมนุษย์
17장에 보면 인류 사회라고 표현되어 있습니다.
เมื่อสัจธรรมและพระวจนะของพระบิดาและพระมารดาถูกประกาศไป
진리의 말씀이 전파되고 아버지의 말씀, 어머니의 말씀이 전해지게 됨으로 말미암아서
มนุษยชาติที่ต้องไปสู่ความตายก็กลับมีชีวิต
죽어있던 인류가 소생되기 시작하고
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสถานที่ใด
살아나기 시작했습니다.
คำตอบ คือ
어떤 곳에 그런 역사가 일어납니까?
ทุกที่ที่น้ำแห่งชีวิตไหลไปถึง
생명수가 닿는 곳마다
น้ำแห่งชีวิตไหลไปถึงที่ใด ทุกสิ่งก็ มีชีวิต
생명수가 가는 그곳까지는
แต่สถานที่ที่น้ำแห่งชีวิตยังไปไม่ถึงนั่น
또 살아납니다.
แหละครับที่มีปัญหา
가지 않는 곳이 문제입니다. 그래서 하나님께서
พระเจ้าทรงร้องขอให้เราประกาศพระคำแห่งชีวิตทั้งในสมาเรีย
사마리아 땅끝까지 이 생명의 말씀을
และจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก
다 전하는
ไม่ใช่หรือครับ
우리가 되라고 하지 않았습니까?
หากพระคำไปไกลถึง 4 กิโลเมตร
이게 지금
ทุกคนที่อยู่ในระยะ 4 กิโลเมตรก็มี
10리까지 간다면
ชีวิตอยู่ได้
10리까지는 다 삽니다.
หากถึง 40 กิโลเมตรทุกคนที่อยู่ในระยะ 40 กิโลเมตรก็มีชีวิตอยู่ได้
100리를 뻗어간다면 100리까지 다 살 수 있습니다.
หากถึง 400 กิโลเมตร
1000리까지 뻗어갔다.
ทุกคนที่อยู่ในระยะ 400 กิโลเมตรก็มีชีวิตอยู่ได้
1000리까지 다 살릴 수 있습니다. 만리까지 갔다.
หากถึง 4,000 กิโลเมตรทุกคนที่อยู่ในระยะ
만리까지 살릴 수 있습니다.
4,000 กิโลเมตรก็มีชีวิตอยู่ได้
그러나 가지 않았다라고 한다면 그런 엄청난 힘을 가지고 있음에도 불구하고
อย่างไรก็ ดี จะเกิดอะไรขึ้น
나아가지 않았더라고 한다면
หากเราไม่ออกไปประกาศ
어찌 됐겠습니까?
แม้ว่าน้ำแห่งชีวิตจะมีฤทธานุภาพอันอัศจรรย์ก็ตาม
그 어떤 곳도 생명이라는 것이 전해질 수가 없었고
ก็คงไม่มีผู้ใดมีชีวิตได้และ
인류를 살릴 수 있는 그 어떤
ไม่มีหนทางที่จะช่วยมนุษยชาติทั้งหลายให้
방향과 방법도
รอด
존재할 수가 없었습니다. 이 일은 오직
มีผู้ใด เท่านั้นครับที่จะ สำเร็จการงานนี้
누구만이 하실 수 있는 일입니까?
มีเพียงพระวิญญาณและเจ้าสาวเท่านั้น
성령과 신부만이, 성령과 신부께서만이
ที่จะสามารถประทานน้ำแห่ง ชีวิตแก่เรา
주실 수 있는 것이 생명수입니다. 네.
น้ำแห่งชีวิต
생명수가
ไหลไปถึงที่ไหน
흘러 들어가는 곳마다
ทุกสิ่งก็มีชีวิต
바다로 비유되어 있는 인류 사회가
คนฝ่ายสังคมมนุษย์ที่ถูกเปรียบเป็น
이제
ทะเลก็มีชีวิตได้ทีละคนทีละคน
하나씩 하나씩 살아나기 시작했습니다. 거기에
ที่นั่นมีปลา
많은 물고기가 있더라.
มากมาย ปลาในที่นี้เป็นสัญลักษณ์แทนมนุษย์
비유로 물고기를 했습니다.
เมื่อพระเยซูทรงเรียกเปโตรให้เป็นสาวก
예수님께서 제자 삼으실 때
พระองค์ ทรงตรัสแก่เขาว่าจงเป็นผู้หา
베드로에게 주셨던 말씀이
คนดั่งหา
사람 낚는 어부가 되라 하지 않습니까?
ปลามิใช่หรือครับ
네. 고기 잡는 일이
การจับปลา คืออาชีพของชาว
어부의 어떤
ประมงครับ
생업이라고 볼 수 있겠습니다.
근데
พระคัมภีร์กล่าวว่าเมื่อน้ำแห่งชีวิตไหลไปถึง
성경에는 생명수가 흘러들어감으로 말미암아 바다에 있는 고기들이
ทะเล ปลาที่อยู่ในนั้นก็มีชีวิตได้ ตอนนี้
많은 우리 인생들이
มนุษยชาติจำนวนมากเริ่มมีชีวิตกันแล้วครับ
소생하고 우리가 그만큼 참 대단한 어떤
หากเรา ลังเลใจ ที่จะประกาศพระ บิดาแห่งฟ้าสวรรค์
위력을 지니고 계신다는 것을 알면서
และแสดงพระสิริของ พระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์
하늘 아버지 전하기를 주저하고
ทั้งที่ เราทราบดีว่าพระองค์ทรงมีฤทธานุภาพสูงสุด
하늘 어머니 영광을 나타내기를 주저하게 된다라고 한다면
ผู้คนมากมาย
결국 그 기쁨과 그 소식을 전해듣지 못한 사람들은
ที่ไม่ได้ยินข่าวแห่งความรอด นั้น ไม่มีทางที่จะมีชีวิตได้ เลย
소생함을 받을 수가 없습니다. 그래서 우리 시온의 모든 자녀들,
ด้วยเหตุนี้ พระเจ้าทรงบัญชาพวกเรา
그들이
บรรดาบุตรในซีโอนว่าอะไรครับ
듣지 아니하든지 어찌하라고 했습니까? 다 수고하라고 했습니다.
ให้เรากล่าวถ้อยคำของพระองค์ไม่ว่าเขาจะ ฟังห
물론 그 가운데도
รือปฏิเสธไม่ฟังก็ตาม
개펄 같은 사람도 있습니다.
แน่นอนว่าย่อมมีคน อย่างบึงและหนอง
개펄과 같은 것
น้ำ
소생함을 받지 못한다고 했습니다.
มีกล่าวไว้ว่าบึงและหนองน้ำจะไม่จืด
아무리 진리의
อาจมี บางคน
말씀을 전해 주어도
ที่ไม่เข้าใจพระวจนะ แห่งสัจธรรม
이해하지 못하고 받지 못하는 사람도
แม้เราจะ พยายามอธิบายก็ตาม
들어 있을 수 있겠지만,
ถึงกระนั้นก็ดีจะเกิดอะไรขึ้นกับคนส่วนใหญ่
그러나 대다수는 생명수가 들어가면
เมื่อน้ำ
다 어떻게 된다고요?
แห่งชีวิตไหลไปถึงพวก เขา
우리 하늘 자녀들은
บรรดาบุตรแห่งสวรรค์ทุกคนจะมีชีวิตได้
전부 소생함을
และจะ
다 아버지 모든
กลับมาสู่อ้อมอกของพระบิดาและพระมารดาครับ
돌아오게 되어 있습니다.
นี่คือคำพยากรณ์ที่ต้องเติมเต็มให้สำเร็จลง
그것이 예언이고 그것이 반드시 이루어져야 되는데
แต่ เราจะไม่เชื่อและ ไม่ไปตามได้อย่างไร
우리가 믿지 못하고 듣지 아니해서야 되겠습니까?
ขอให้เราไป พิจารณาวิวรณ์บทที่ 12 ด้วยกันครับ
요한계시록의 22장
ข้อที่ 1 ครับ
1절의 말씀.
ท่านได้ชี้ให้ข้าพเจ้าดูแม่น้ำที่มีน้ำแห่งชีวิตใสเหมือน
또 저가 수정같이 맑은 생명수의 강을 내게 보이니
แก้ว ไหลมาจากพระที่นั่งของพระเจ้าและ
하나님과 및 어린 양의 보좌로부터 나서
พระที่นั่งของพระเมสสโปดก
길 가운데로 흐르더라.
ไหลไปตามกลางถนนในนครนั้นและริม
강 좌우에
แม่น้ำทั้งสองฟากมีต้นไม้แห่งชีวิตซึ่งออกผล
생명나무가 있어 12가지 실과를 맺히니
12 ชนิดออกผลทุกๆเดือนเกิดผลใหม่ทุกเดือนเราพบพระคำนี้จากที่ไหนครับจากเอเสเคียลบทที่ 47 ใช่ไหมครับ
달마다 그 실과를 맺히고 달마다 실과 맺히는 것 어디서 나왔습니까? 에스겔 47장에도 나왔지요.
และใบของต้นไม้นั้นสำหรับรักษาบรรดา
그 나무 이파리들은 만국을 소생하기 위하여
ประชาชาติให้หายเอเสเคียลบทที่ 47 กล่าวว่า
에스겔 47장에서는
ใบก็ใช้เป็นยาและในที่นี้บันทึกไว้ว่าใบนั้นใช้สำหรับรักษา
약재료가 되더라 했는데 여기는 만국을 소생하기 위한 치료제 역할을
บรรดาประชาชาติให้
하는 것으로 기록되어 있습니다.
หาย ข้อที่ 3 ครับจะ
3절입니다.
ไม่มีสิ่งใดถูกสาปแช่งอีกต่อไป
다시는 저주가 없으며 하나님과 어린 양의 보좌가 그 가운데 있으리니
พระที่นั่งของ พระเจ้าและของพระเมสสโปดกจะ ตั้งอยู่ที่นั่น
그의 종들이 그를 섬기며
และบรรดาผู้รับใช้
그의 얼굴을 볼 터이요
ของพระองค์จะ นมัสการพระองค์
그의 이름도 저희 이마에 있으리니
เขาเหล่านั้นจะเห็นพระพักตร์ พระองค์
다시는 밤이 없겠고
และพระนามของ พระองค์
해와 햇빛이
จะ ประทับอยู่ที่หน้าผากเขา
상대 없으리니 이는 주 하나님이
กลางคืนจะไม่มีอีกต่อไปเขาไม่ต้องการแสงตะเกียงหรือแสงอาทิตย์เพราะว่าพระเจ้าจะทรงเป็นแสงสว่างของเขาและเขาจะครอบครองอยู่ตลอดไปเป็นนิจ
저희의 빛이시며 저희가 세세토록 왕노릇 하리로다. 세세토록, 다시 말하면
พวกเขาจะครอบครองชั่วนิรันดร์
영원토록 왕노릇 하리로다.
ข้อที่ 6 ครับและทูตสวรรค์องค์นั้นบอกข้าพเจ้าว่าถ้อยคำเหล่านี้เป็นคำสัตย์ซื่อ
6절입니다. 또 그가 내게 말하기를 이 말은 신실하고
และสัตย์จริงหมายถึงไม่เป็นคำ
참된지라 하고 했습니다.
โกหกแต่อย่างใด
절대 이건 허위가 아니다.
และองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าแห่งจิตวิญญาณของผู้เผยพระวจนะได้ทรงใช้ให้
주 선지자들의 영의 하나님이 그의 종들에게
ทูตสวรรค์ของพระองค์สำแดงแก่บรรดาผู้รับใช้ของพระองค์เพื่อให้รู้เหตุการณ์ทั้งปวงซึ่งจะอุบัติขึ้นในไม่ช้า
속히 될 일을 보이시려고 그의 천사를 보내셨다 했습니다. 저희가 세세토록 왕노릇 한다고 했는데
พระคัมภีร์กล่าวว่าเขาจะครอบครองอยู่ตลอดไปเป็นนิจ
이때 세세토록 왕노릇하면 이 백성들이
ฉะนั้นแล้วพวก เขาคือใคร
누구 의미하는 것입니까?
บทที่ 12 ข้อที่
22장 1절에 보니까
1 กล่าวว่า
맑은 생명수의 강을 내게 보이니
ท่านได้ชี้ให้ ข้าพเจ้าดูแม่น้ำที่มี น้ำแห่งชีวิต
하나님 나라의 어린 양의
ใสเหมือนแก้ว
보좌로부터
ไหลมาจากพระที่นั่งของพระเจ้า
나더라.
และพระที่นั่งของพระเมสสโปดกไหลไป
그리고 길 가운데로 흐르며
ตามกลางถนนในนครนั้น
좌우에 생명나무가 있어
และริมแม่น้ำทั้งสองฟากมี ต้นไม้แห่งชีวิตซึ่งออกผล
12가지 실과를 맺히되
12 ชนิดออกผลทุกๆเดือน
달마다 그 실과를 맺히고
เราสามารถพบ
에스겔서 60장에서 보니까 동일한 장면입니다.
ฉากเดียวกันกับเอเสเคียลบทที่ 47 ครับ
그 나무의 생명은
และใบของต้นไม้นั้นสำหรับรักษา
만국을 고치고 성하기 위하여
บรรดาประชาชาติให้หาย จะไม่มีสิ่งใดถูกสาป
다시는 저주가 없으며
แช่งอีกต่อไป พระที่นั่งของพระเจ้าและของพระเมสสโปดกจะตั้งอยู่ที่นั่น
하나님과 어린 양의 보좌가 그 가운데 있으리라.
คนเหล่านั้นที่อยู่ใต้พระคุณ
결국 하나님의
ของพระเจ้า
은혜 가운데 있는 이 사람들,
คือผู้ที่ได้รับน้ำแห่งชีวิตจากพระวิญญาณและเจ้าสาว
적용시켜서 계시록 22장 17절에 나오는
ตามวิวรณ์บทที่
성령과 신부께서 허락하시는
12 ข้อที่ 17 นั่นแหละ เป็นผู้ที่จะครอบครองอาณาจักรสวรรค์
생명수를 받는 이 사람들만 결국 하늘나라에서
อยู่ตลอดไปเป็นนิจครับ
세세토록
พระเจ้าทรงสำแดงให้เราทราบเรื่อง
왕노릇할 사람들로서
นี้
사도 요한의
โดยผ่านนิมิตของอัครทูตยอห์น
계시관계 통해서 보여주셨던 것입니다. 네. 자, 그렇다면
ฉะนั้นแล้ว
우리가
เราต้องแสวงหาผู้ใดอีก
하나님 하늘 아버지뿐만 아니라
นอกจากพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์
누구도 찾아야 됩니까? 하늘 어머니도
เราต้องแสวงหาพระมารดาแห่ง
찾아서
สวรรค์ด้วยเช่นกัน
하늘 어머니에 대한 올바른 그 믿음을 가지고서
และต้องมีความเชื่อที่ถูกต้องในพระองค์เพื่อเข้าไปสู่
영원한 또 천국에
อาณาจักรสวรรค์
나아갈 수 있는 우리 모두가 되어야 되겠습니다.
ที่นิรันดร์
에스겔 47장에서는
เอเสเคียลบทที่ 47 กล่าวว่า
성전에서부터
น้ำไหลออกมาจากพระวิหาร
생명수가 흘러나더라고 했는데
และวิวรณ์บทที่
요한계시록 22장에서는
22 กล่าวว่า
하나님의 보좌에서
น้ำแห่งชีวิตไหลมาจากพระที่นั่ง
생수가 흘러나더라고 되어 있습니다.
ในที่นี้เราพบว่าน้ำแห่งชีวิตไหลมาจากพระที่นั่ง
여기에는 하나님의 보좌, 또 에스겔서에는
ในขณะที่เอเสเคียลบันทึกไว้ว่า
성전에서 생수가 흘러나더라 이렇게 되어 있고,
ไหลมา จากพระวิหา ร วิวรณ์บทที่
요한계시록 22장
22 ข้อที่ 17 กล่าวว่าพระวิญญาณและเจ้าสาวประทานน้ำแห่งชีวิต
17절에는 성령과 신부께서 생명수를 주신다고 되어 있고,
และเสคาริยากล่าวว่า
스가랴 14장에서는
น้ำพุไหลออกจากเยรูซาเล็ม
생수가 예루살렘에서 솟아난다.
ทั้งหมดนี้ใช้คำ อธิบายที่แตกต่างกัน
표현이 조금 조금 다른 것 같습니다만
แต่ที่จริง แล้ว
전부 다 똑같은 말씀입니다.
ล้วนมีความหมายเดียวกันครับ
자, 이 똑같은 말씀이라는 것을
ขอให้เรามา ยืนยัน โดยเยเรมีย์บทที่
우리 예레미야 3장 17절을 통해서
3 ข้อที่ 17 ด้วยกันว่า ทั้งหมดนั้น
답을 한번 얻고 말씀 마치도록 합시다.
มีความหมายเดียวกัน ในครั้งนั้นจะเรียกกรุงเยรูซาเล็มว่าเป็นพระที่นั่งของพระเจ้า
그때에 예루살렘이 여호와의 보좌라 일컬음이 되고
และบรรดาประชาชาติจะรวบรวมกันเข้ามาหายังพระพักตร์ของพระเจ้าในกรุงเยรูซาเล็ม
열방이 그리로 모일 것이라 하였습니다. 자, 그렇다면 요한계시록 22장 1절에
ดังนั้นพระคำในวิวรณ์บท ที่ 11 ข้อที่ 1 ที่ว่าน้ำแห่งชีวิตไหลออกมาจาก
하나님의 보좌로부터 생명수가 흘러나더라 한 것은
พระที่นั่งของพระเจ้า หมายถึงไหลออกมา
예루살렘에서 흘러난다는 얘기예요.
จากเยรูซาเล็มครับ เสคาริยาบทที่
스가랴 14장에도
14 ก็ว่าในวันนั้นน้ำพุจะไหลออกจากเยรูซาเล็ม
그날의 생수가 예루살렘에서 솟아난다. 그 예루살렘은
และเยรูซาเล็มนั้นเป็นไทยเป็นใครครับ
요단이 누구였다고요?
นี่จึงเป็นเหตุผลที่มนุษยชาติทุกคน
그러니까 어머니를 찾아서 와서
ต้องมาสู่พระมารดาและกล่าวว่าโปรดประทานน้ำแห่ง
생명수를 주십시오 하지 않고는
ชีวิตแก่ลูกเถิด
생명수가 나오는 곳이 이 지구상
นอกจากนี้ไม่มีสถานที่ใดในโลกที่มีน้ำแห่งชีวิตครับ
어디에도 살 수가 없습니다.
ผู้ที่แสวงหาพระบิดาและพระมารดาเท่านั้นจะได้รับอะไรครับ
아버지 어머니를 찾는 사람에게만 무엇이 주어진다고요?
พวกเขาจะได้รับน้ำแห่งชีวิตครับ
생명수가 허락되어집니다.
สอดคล้องกับข้อที่
생명수를 허락받은
5 แล้ว ผู้ที่รับน้ำแห่งชีวิตคือผู้ที่จะครอบครองตลอดไปเป็นนิจใน
그 사람들이 5절의 말씀을 보니까 세세토록
อาณาจักรของพระเจ้า
하나님 나라에 가서는
วันนี้คือเทศกาลเพนเทคอสต์ที่พระบิดาและพระมารดาทรงสัญญาว่า
왕노릇할 사람들이라고 오늘 아버지 어머니께서 성령 주심하고 약속하신
จะทรงเทพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่เราครับ
오순절 거룩한 절기입니다. 이 절기를 통해서
โดยผ่าน เทศกาลนี้ พระอันซังฮงทรงเน้นย้ำว่าการรู้จักพระเจ้า
무엇보다도 성령 받는 조건은 하나님을 아는 데 있다라고
คือเงื่อนไขในการรับพระวิญญาณบริสุทธิ์
강사님께서 그렇게 강조해 주셨습니다.
เมื่อเราถามคนฝ่ายโลกว่า
세상 사람들에게 하나님 압니까 모릅니까?
คุณรู้จักพระเจ้าหรือไม่
교회 다니는 사람들 다 안다고 하죠.
คริสเตียนทั้งหลายก็จะตอบว่าตนรู้จักพระเจ้า
그런데 자신 스스로는 하나님을 안다라고 생각하는데
อย่างไรก็ดีแม้พวกเขาคิดว่าตนรู้จักพระเจ้า แต่ความเป็นจริงแล้วพวกเขารู้จักพระเจ้าอย่างผิดๆพวกเขาไม่แสวงหาพระเจ้าผู้ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งปวง
엉뚱한 하나님을 알고 있습니다. 지금 천지와 만물을 창조하시고 인류의 생사화복을 다 관장하시는
และครอบครองความทุกข์สุข
그 하나님을 지금 찾고 있지를 못합니다.
ของมนุษย์
그 하나님은 다름 아닌
พระเจ้าที่แท้จริงคือพระเจ้าเอโลฮิมครับ
엘로힘 하나님이십니다. 아버지 하나님과
พระบิดาพระมารดาครับ
어머니 하나님이시죠. 그 하나님을 알지도 못하고 찾지도 못하니
ครั้นพวกเขาไม่ รู้จัก และไม่ แสวงหาพระเจ้าเอโลฮิม
요한계시록 22장에 등장하시는
พวกเขาจึงไม่ทราบเลยว่า พ ระวิญญาณและเจ้าสาวในวิวรณ์บทที่
성령과 신부가 누구인지,
22 คือใคร
생명수가 어디로부터 흘러나기에
น้ำแห่งชีวิตไหลออกมาจากที่ไหน
생명수를 받으러
ทำไมพระคัมภีร์จึง
성령과 신부만 가서 오라고 이렇게
เชื้อเชิญให้เราไปหาพ ระวิญญาณและเจ้าสาวเพื่อรับน้ำแห่งชีวิต
초청을 하고 이런 것도 알지 못하는 가운데 있습니다.
ฝ่ายเราต้องไปสั่ง สอนพวกเขาถึงเรื่องเหล่านี้ครับ
우리가 가서 알려줘야 되겠습니다.
ฉะนั้นแล้ว
그렇다면
พวกเราต้องประกาศใครครับ
우리 모두가 누구를 전해야 되겠습니까?
พวกเราต้องประกาศว่า
이 성령시대에
พระวิญญาณและเจ้าสาวทรงเสด็จมาสู่โลกนี้แล้ว
성령과 신부께서
เพื่อช่วยมนุษยชาติในสมัยนี้
우리 인류를 구원하러 이 땅에 오셨습니다.
หากท่านปรารถนาที่จะรับ
진정한
น้ำแห่งชีวิตก็จงมาสู่พระ
생수를 받기 위해서는
บิดาและพระมารดาแห่งสวรรค์เถิด
하늘아버지, 하늘어머니를 찾아오십시오.
ซี โยนเป็นที่
아버지 어머니 계신 곳이 바로 시온입니다.
ที่พระบิดาและพระมารดาทรงสถิตอยู่
시온으로 돌아오십시오 하고
จง มาสู่ซีโยนเถิด ด้วยหวัง ว่าทุกท่านจะประกาศเช่นนี้ได้
정말한 순간 여러분과 제가 되기 바라면서
ผมขอจบคำเทศนาไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ
말씀 마치도록 하겠습니다. 감사합니다.